ค่ะหวัดดีทุกๆช่องเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปต่อลาวพัฒนาเนาะค่ะมื้อนี้วันศุกร์ค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วก็วันพุธเนาะให้สามเจ็ดออกเจ็ดสามดีใจนำเด้อพ่อแม่พี่น้องร่ำรวยกันสุผู้สุคนไล่ระเบิดนะคะผู้อยู่ในกลุ่มไล่กะกรีดกราดสนั่น สะเทือนเนาะค่ะมีอยู่ สี่ห้ากลุ่มนะคะ ดีใจกันว่าหูสิเข้ากลุ่มใดก่อนเบิกทรัพย์ก็ได้ดีใจนำพ่อแม่พี่น้องเด้อได้เจ็ดสามนอนนอนนะคะเข้าตัวเจาะพอดี อ่าวันนี้ไปต่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นค่ะ ขอกราบอนุโมทนาสาธุนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งกรุงเทพกรุงไทยเนาะค่ะเพิ่น ถูกลาวพัฒนาและได้หลายว่าซั่นหนูได้เยอะนะว่าซั่นเพิ่นได้หลาย แต่ว่าก็ก็ถือหลายคนเด้บ่แม่นว่าถือผู้เดียวเด้
หลายคนนะครับ
หลายคนหลายคน ถือเบิดเพิ่นเอิ้นอีหยังเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดงานน่ะแหมถือถือเบิดแบบ
ทั้งโรงงานเลย
เออถือเบิดห้องนะเพิ่นเอิ้นอีหยังเอิ้นเอิ้นอีหยังน่ะแผนกน่ะเออนั่นล่ะถือเบิดอยู่หั่นถือตั้งแต่สี่ตัวถือหลายรอบแล้วว่าซั่น
อืมแผนกแผนก
เพิ่นก็เลยอั่นอธิษฐานว่าเสียสร้างองค์ปู่พญานาคว่าซั่น พอละได้เจ็ดสามกรีดสนั่นหวั่นไหวออกล่างเนาะค่ะวันวันพุธให้ไปสามเจ็ดเป็นอายุเบิกทรัพย์ เพิ่นก็ร่วมสร้างปู่พญานาคเนาะค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้เรี่ยรายเด้ คือเพิ่นตั้งจิตของเพิ่นเองเพิ่นก็แก้บนเพิ่นได้โชคของเพิ่นนะเพิ่นถือเพิ่นก็สิเฮ็ดก็
เพิ่นมีโชค
โอ้เพิ่นโอนมาซอยเบิกทรัพย์เติบอยู่เด้พี่น้องเพิ่นก็เป็นเงินเป็นหมื่นนั่นแหละค่ะก็ขอให้รวยเด้อ คัน งานมา เท่าใดก็ให้ได้ขึ้นไปเป็นพันๆเท่าเด้อค่ะ เอฟ ซี สายบุญพ่อแม่พี่น้อง อย่าให้มีผู้ทุกข์ผู้ยากให้มีแต่ผู้รวยๆเฮ็ดงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองค้าขายก็ขายดีเด้อค่ะเด้อเฮ็ดหยังก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะ พ่อว่าสิสร้างองค์ปู่ พ่อหาได้มองเนาะว่าหมองได้ลานพญานาคอะ เอฟ ซี ก็ได้โชคเลยก็ถือว่าภูมิตรงนี้ที่ตรงนี้เพิ่นเลือกไว้แล้ว ค่ะบางท่านเพิ่นก็ว่า <laughs> อันหมู่เฮ็ดงานนำกันอัน คนคนที่โอนเงินมาน่ะเป็นคนอีสานแต่เลยฟังเบิกทรัพย์รู้เรื่องแต่หมู่ที่ร่วมทำบุญนำที่เพิ่นถือนำหลายๆน่ะเพิ่นน่ะเป็นคนไทยเพิ่นก็ฟังเบิกทรัพย์บ่รู้เรื่องปานใด ก็ก็ มี ผู้ติดตามประจำคือโอปอพารวยเนาะค่ะสิเว้าไทย น้องพารวยก็สิเว้าอีสานเนาะ น้องนิวนี่เว้าไทยเว้าอีสาน
พูดไทย
พูดใจเนาะเว้าโคราชก็ได้ว่าซั่น
อืมว่าโคราชก็ได้
ก็ ที่ ฟังบ่รู้เรื่องก็เบิ่งหลายได้หลายช่องทางค่ะถ้าฟังบ่ออกก็ซอยๆกันแปลเด้อค่ะ ค่ะไปต่อลาวพัฒนาวันนี้นะคะ เหลือแต่สองปีแล้วพี่น้องบ่ทันได้ออกอายุก็ออกแล้วเนาะอุ้ยแปดศูนย์ก็ออกได้กอมันสิได้คัก เบิกทรัพย์ให้แปดศูนย์เมื่อนั่นน่ะ เป็นตัวเด่นของเบิกทรัพย์แต่บ่ฮู้ว่าเลขใหญ่สิออกบ่เนาะบาทนี้เพราะว่าหยัง เบิกทรัพย์ได้แต่ต่องวดมันพอมาออกเลขลาวกันออกเลขลาวแล้วมันจะบ่ค่อยมาเลขใหญ่แต่ว่าก็ซื้อกันไว้ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะแปดศูนย์ ตัวที่เหลือก็คือหกศูนย์นะคะหกศูนย์นะคะ หกศูนย์เก้าศูนย์นะคะ เจาะสองตัวให้สามคู่ ส่วนสามตัวนี่ก็ เอาสี่หรือเอาสามเอาสี่ไปโหลดเนาะเพราะว่าเอฟ
สี่เลยครับสี่เลย
ซี เคยได้สี่ตัวนะคะ สามตัวนี่จับเอาก็ได้ เอาสี่ตัวไปเลยนะคะคู่สี่ตัว แต่มีสองตัว สามคู่สองตัวล่าง สองตัวล่างสามคู่แล้วก็สี่ตัวเนาะ เบิกทรัพย์ก็บอกได้อยู่ได้แต่ว่าหัน บ่ถนัดซื้อซื้อบ่ค่อยเป็นเนาะค่ะ แต่ออกเกตสามยังบ่ฮู้ว่าออกบนหรือล่างว่าซั่น เขาเขียนไว้ว่าล่างจังฮู้จักว่าล่างเนาะเวลาก็ออกแล้วเขาก็สิมีเขียนไว้ใต้คลิป แต่ว่าคันเบิ่งรวมๆเนาะเบิกทรัพย์เบิ่งบ่ค่อยเป็นส่วนมาก เอฟ ซี ในกลุ่มมันก็สิ คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะ เอฟ ซี ที่จะเข้ากลุ่มนะคะ add ไลน์อันเอาเนาะ add ไลน์เดี๋ยวให้ add ไลน์บางคนเพิ่นเพิ่นบ่เห็นไหม ศูนย์เก้าสอง แปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่เนาะ เดี๋ยวสิให้เบอร์ add ไลน์เข้ากลุ่มเขาฟรีเด้อค่ะ แต่ระวังมิจฉาชีพเด้อค่ะไปเรียรายเก็บเงินเบิกทรัพย์บ่ได้เก็บเงินเด้อจ้าเด้อ อันนี้เป็นเบอร์โทรแล้วก็ add ไลน์นะคะผู้ใดสิเข้ากลุ่มเข้าฟรีนะคะ ใครจะเข้ากลุ่มกลุ่มฟรีเบิกทรัพย์กับสีว่างแนวทางลงไปกับเครื่องคลิปบางคนหาคลิปบ่พอนะคะแล้วก็สีว่างแนวทางลงไปด้วย ค่ะ อันนี้คือเป็นกลุ่มของเบิกทรัพย์เองแต่ว่า ไม่ให้ขายเลขในกลุ่มนะคะแล้วก็ไม่ให้วางเลขในกลุ่มเบิกทรัพย์สีว่างเป็นเลขเจ้าของเพราะหยัง เอฟ ซี สิบ่เห็นเนาะกับมือใดยุ่งๆบ่ได้ลงคลิปก็สิลงในไลน์กลุ่มเนาะค่ะ ก็จะไปเบิ่งเลขลาว add ไลน์เข้ามาได้เด้อจ้า add ไลน์มาไว้เลยค่ะแล้วก็ทักว่าอยากเข้ากลุ่มนะคะเพราะว่า add ไลน์มาซื่อๆกับบ่ฮู้ว่าสิเข้ากลุ่มบ่เนาะค่ะเข้ากลุ่มฟรีสำหรับผู้แบบว่า หาบ่พอเนาะเอาวันนี้ วันนี้วันที่เก้าหกถูกต้องนะคะวันศุกร์เนาะวันนี้วันศุกร์ ลาวพัฒนานะคะสองสี่หกศูนย์เก้าศูนย์นะคะสี่โตไปสองสี่เก้าศูนย์ค่ะลาวพัฒนา เดี๋ยวไล่ไปที่ละจ่องเนาะ
ครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม ต่างประเทศวันนี้นะฮะใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ
สองทุ่มกว่า
สองทุ่มครึ่ง
ลาวพัฒนา
นะครับ
ค่ะ ส่วนมากกะเบิกทรัพย์กะจะ คนรู้จักเบิกทรัพย์มาจากหวยลาวพัฒนานะคะแต่ช่วงหลังๆปู่ไม่ค่อยเขียนให้ก็เลย
อืม อืม
มีลดบ้างนะคะบาดนี้กะเลยว่า ส่วนมากก็จะเป็นเลขมีเซนส์เอานะคะ แต่ก็ถูกถูกอยู่นะคะ บางทีก็เข้าสามตัวสี่ตัวบ้างเนาะค่ะสองตัวบ้างค่ะเมื่อวันเมื่อวันพุธกับเข้าสองตัว เดี๋ยวนี้ปู่มาเน้นให้เบิกทรัพย์แต่รัฐบาลไทยเนาะค่ะ เห็นแล้วเนาะ
อืม เห็นแล้วครับ
ชัดเจนอยู่ดอกเต้พี่น้อง ผู้ใดสิ add ไลน์เข้ากลุ่มนะคะเพิ่นฟังเบอร์โทรพระท่านเนาะค่ะ
ครับ
add ไลน์มาได้มี
อันนี้เป็นเลขปู่มาเขียนหรือว่า
มีธุระก็ add ไลน์ได้ อันนี้เป็นเลขเซนเบิกทรัพย์เนาะค่ะ ปู่บ่เขียน ดูดแล้ว เขียนแต่เลขใหญ่
อืม
เลขใหญ่เพิ่นกะรัฐบาลไทยนะคะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบิกทรัพย์เน้นทุกคลิปนะคะ เพิ่นเขียนให้นะหกเจ็ด รอบสองมากระซิบบอกในความฝันนะหนึ่งเก้าค่ะหกเจ็ดกับหนึ่งเก้าเนาะค่ะ ซื้อขึ้นลงเอาถ้าเต็มเลขปูมาขึ้นแต้มหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ ขึ้นลงเอาเพิ่นให้สองตัว ผู้ไม่ผู้ไม่
หกเจ็ดหกเจ็ด หกเจ็ดใช่ไหม
จ้าผู้อยู่บ้านปูอยู่บ้านเพิ่นให้ศูนย์แปดกับหกศูนย์ มันละอันติล่ะ
อืม
เบิกทรัพย์ก็ตั้งใจว่าสิฟาดอายุเจ้าของสามเจ็ดเนาะเกิดวันที่ยี่สิบสี่พอดีของเดือนนี้
ครับ
ค่ะออกลาวไปแล้วแปดศูนย์ก็ออกลาวไปแล้วก็เลยสิเบิกทรัพย์สิซื้อน้อยลงแต่ว่าสองสี่ยังคันได้ออกด้วยค่ะ
อืม
รัฐบาลไทย
ครับ
เดี๋ยวจะไปย้ำอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ฟังเล่าเหมือนแรงก่อนว่าสิแตกตัวใด
เอา
จ้า
ขอขอบคุณเบิกทรัพย์เนาะคร
ขอบคุณได้หลายเด้อค่ะ มันมันลำลำรวยๆค่ะ
ับ ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมสำหรับแนวทาง